โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารตัวใหม่ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์แนวฝากเงินเข้ามาลงทุนเทรดหรือว่าเล่นเกมนะครับ ซึ่งเจ้าแอปตัวนี้นะครับจะฝากถอนผ่านบัญชีที่เป็นคริปโตนะครับ ก็คือจะฝากเข้าเป็นเหรียญคริปโตแล้วก็ถอนออกเป็นเหรียญคริปโตนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีบัญชี Binance Bitkub Bitazza ที่เป็นกระเป๋าคริปโตอยู่แล้วเนี่ย แล้วสนใจนะครับ ก็สามารถรับฟังรายละเอียดของเจ้าตัวเว็บไซต์นี้ได้จากคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ ก็เพื่อนๆสามารถลองจิ้มที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป แล้วก็ลองสมัครเข้ามาดูกันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกกันก่อนก็แล้วกันเนาะ โอเค ในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ง่ายๆเลยเนาะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอกชื่อผู้ใช้เนาะ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ กับตัวเลข แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบอร์มือถือของเพื่อนๆนะ ให้กรอกเบอร์จริงนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการยืนยัน โอ ที พี ด้วยนะ เวลาสมัครสมาชิก นะครับ อ่า นี้ก็จะเป็นรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดรหัสเชิญนะครับ สามารถกรอกตามนี้ได้เลย ก็เพื่อนๆกรอกตามนี้เสร็จ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดลงทะเบียนนะครับ เพื่อสมัครสมาชิกกับทางตัวเว็บได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเข้ามานะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเว็บไซต์เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของอ่า ตัวเว็บไซต์ก่อนว่าตัวเว็บไซต์ตัวเนี้ยเราจะหาเงินจากมันได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็ช่องทางแรกเลยเนาะก็จะเป็นเกมนะครับ คือเว็บเนี้ยนอกจากจะมีเทรดที่เป็นอ่าลักษณะแบบนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นอกจากจะมีเทรดที่เป็นแบบเนี้ยก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะ คือหลักๆแล้วเนี่ยการหาเงินจะมาจากสองช่องทางหลักๆนะครับ ก็คือเกมกับการเทรดนั่นเอง ซึ่งเกมถามว่ามีอะไรบ้าง นี่ มีโคตรเยอะเลย อันนี้ผมเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูที่หลัง นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นการเทรดนะครับ การเทรดเนี่ยมันจะมี ระยะเวลาถอยหลังอยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็ให้เพื่อนเดานะครับ หรือวิเคราะห์ว่ากราฟเนี่ยในอีก ยี่สิบ วิข้างหน้าเนี่ยมันจะขึ้น เหนือเส้นปะหรือว่าลงต่ำกว่าเส้นปะ แล้วเพื่อนๆก็ลองทายกันดู อ่า อย่างเช่นผมลองกรอกหนึ่งดอล ผมมองว่ามันจะลง อ่ะ แบบนี้ นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ผมก็ลงไปละ ทีนี้เรามารอดูกัน ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวขอ refresh ก่อน อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ อันนี้ก็มาลองให้เพื่อนดูนะครับ ไม่มีผลลัพธ์ ตรงนี้ อ่า ระยะเวลาทำนายก็คือ ห้าโมงห้าสิบห้า ถึง ห้าโมงห้าสิบหก อ่าฮะ ก็น่าจะเป็น อ่ะ ตอนนี้แหละนะครับ อีกประมาณ สามสิบ วิเนาะ ถ้าเกิดว่ามันลงไปต่ำกว่าจุดที่ผมซื้อไว้นะครับ ผมก็จะได้กำไรมา ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์นะครับผม ก็ลงไป หนึ่ง ดอลลาร์ ได้กลับขึ้นมา หนึ่งจุดแปด ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเราดูอีก สิบ วิ อ่า มันมีแนวโน้มลงอยู่นะ นี่เห็นปะ อ่า เราดู ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ นี่เห็นปะ ก็คือบวกมา ศูนย์จุดแปด ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับผม ก็เล่นไม่ยากนะ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครที่วิเคราะห์กราฟเก่งๆ ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ย เราก็มาดูในส่วนของกิจกรรมในการฝากเงินกันก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ว่าตอนนี้นะครับ ตัวเว็บเขามี อ่า โบนัสอะไรให้กับสมาชิกใหม่ที่จะทำการฝากเงินบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการฝากเงินเนาะ การฝากเงิน สิบ ดอลลาร์นะครับ ในแต่ละวันเราจะได้รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ ทำ turnover คูณ สอง หมายความว่าเราทำให้ได้ สอง ดอลลาร์ เราก็สามารถที่จะถอนโบนัสตรงนั้นออกมาใช้ได้นะครับผม อ่า นี่เราก็จะมีอันนี้การโบนัสการฝากเงินสะสมนะครับ ครบ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้รับโบนัส สาม ดอลลาร์นะครับ เป็นโบนัสการฝากสะสมนะ ฝากมาวันละ สิบ ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ พอไปครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ปุ๊บ มันจะได้รับโบนัสตรงนี้มาเลย ซึ่งโบนัสตรงนี้ก็ทำ turn หนึ่งเท่า หมายความว่าได้โบนัสมา สาม เราก็ อ่า เอาไปเทรด หรือเอาไปเล่นเกมให้มันได้กำไร สาม ดอลลาร์ เราก็จะสามารถถอนโบนัสตรงนี้ออกมาใช้ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูนะ ซึ่งวันนี้เกมที่ผมเล่นนะครับ จะเป็นแดงเขียว สาม นาที อันนี้นี่ ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกเล่นเกมนี้เพราะว่าผมมี อ่า กลุ่มนะครับ กลุ่ม Telegram นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่า นี้จะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็คือเป็น Signal หรือว่าสัญญาณนั่นเองว่า อ่า จะให้ลงอะไรนะครับ ก็คือเขาจะมีบอกนะครับ นี่เห็นปะ เขาจะมีบอกหมดเลยนะ ว่าไม้ต่อไปลงสีแดงอะไรทำนองนี้ ว่าไม้ต่อไปเราควรลงสีเขียวหรือว่าสีแดงอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการชนะก็ค่อนข้างสูงนะ ก็เท่าที่ดูไม่เกิน สาม แพ้ไม่เกิน อ่า เดี๋ยวลองดูอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เท่าที่เห็นสูงสุดก็คือแพ้แค่ไม่เกิน ห้า ไม้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ลงทีละ หนึ่ง ดอลนะครับ สามารถรับกำไรได้ชิวๆเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงเดิมพันสัก สิบ ดอลแล้วกัน อ่า เอาเป็นสีเขียวไป โอเค ก็น่าจะต้องรออีกงวดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ลงไปละ สิบ ดอลลาร์นะครับ อ่า ดูบันทึกหน่อย นี่ บันทึกก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะต้องรอ สาม นาทีนะ นี่ เห็นปะ ในระหว่างรอเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมี <coughs> กลุ่มตรงนี้ด้วยนะ กลุ่มตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่ อ่า มีคนเขาลงนะครับ แล้ว อ่า ถ้าเกิดเราอยากจะลงตามเขาก็ลงได้นะ เขาจะมีอัตราความแม่นยำอยู่ คนนี้ อัตราความแม่นยำ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากจะเดิมพันตาม อ่ะ เราก็ลองดู อ่ะ เราลองใส่ดู สิบ ดอลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะ ก็คือการเดิมพันตามเขานั่นเอง ในแต่ละเกมเนี่ยจะมี จะมีให้ดูอยู่ เราเลือกเอาว่าเราจะเล่นเกมไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดจะเล่นเป็นตัวนี้ อืม หนึ่งนาที อ่ะ โอเค เขาทำนายเป็นเลขคู่ อัตราความแม่นยำ เก้าสิบห้า อ่ะ เราเชื่อเขา เราลองลงตามเขา สิบ ดอลลาร์ นะครับ ประมาณนี้คือ ค่อยๆ คือกระจายความเสี่ยงนะครับผม เล่นหลายๆเกมนะ ก็อันนี้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ประมาณเนี้ยนะครับผม ก็จะเล่นประมาณนี้เลย เนาะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของการเติมเงินก็จะเป็นการเติมผ่าน ยู เอส ดี ที ที่เป็น Chain ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะ ตรงนี้เพื่อนๆก็กรอกจำนวนเงินที่เพื่อนจะเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เป็นการฝากเหรียญคริปโตปกติทั่วไปนั่นแหละนะครับ แล้วก็อันนี้การถอนเงินก็ถอน ยู เอส ดี ที เหมือนกันนะ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาที่อยู่กระเป๋ามาใส่แล้วก็กดถอนเงินมีค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดห้า อ่า ยู เอส ดี ที นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็โดยรวมแล้วตัวเกมหรือว่าตัวแอปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดหรือว่าลิงก์ของตัวเว็บไซต์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆติดขัดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ